นี่สำหรับบุคคลผู้เข้าเขตพระโสดาบันบรรดาท่านพุทธบริษัท พิจารณากำลังใจตามนี้นะ คนที่เข้าเขตของพระโสดาบันอันดับแรกย่างเข้าสู่โคตรภูญาณ คำว่าโคตรภูญาณนี่จิตอยู่ระหว่างโลกิยะกับโลกุตระ เหมือนกับลำรางเล็กๆที่ยืนคล่อมในสองขาขานี้ฝั่งนี้ขาโน้นจะฝั่งโน้น ยังจะถือว่าเป็นพระโสดาบันเป็นโลกุตระก็ไม่ได้ เป็นโลกิยะผู้ทรงฌานเฉยๆก็ไม่ถูก ระหว่างที่ยืนคล่อม อารมณ์สองอารมณ์ทั้งโลกีและโลกุตระ ทั้งเรียกว่าโคตรภูญาณ ตอนนี้กำลังใจจะรักพระนิพพานอย่างยิ่ง คือไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหมจิตต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ตอนนี้เป็นโคตรภูญาณ หลังจากนั้นเมื่ออารมณ์เข้าถึงพระโสดาบัน อารมณ์ธรรมดาคือความเยือกเย็นของใจจะเกิดขึ้นมากกว่าปกติที่แล้วมา นั่นมีความรู้สึกในด้านความโลภ ความโลภนี่การทำมาหากินเป็นของธรรมดาด้วยความสุจริตธรรมการอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดของคนอื่นใดไม่มีอีกแล้ว จิตหายสลายตัวจากอารมณ์นี้ ต้องการอย่างเดียวก็หากินโดยสุจริตธรรม แล้วก็ประการที่สองกำลังของความโกรธ ความโกรธนี่ยังมีแต่อาการยับยั้งมีมาก ความโกรธรู้สึกว่าช้ากว่าเก่ามาก แล้วอารมณ์ก็ไม่ฉุนเฉียวเท่าเดิม แล้วก็หายเร็ว ต่อมากำลังของความหลง ไอ้ความหลงในชีวิตร่างกายยังมีในพระโสดาบันอยู่บ้าง แต่ท่านไม่ได้ลืมความตาย มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ถ้าจิตใจมีอารมณ์ทรงตัว ถ้าท่านที่ได้วิชาสองในวิชาสามคือได้ทิพยจักขุญาณ เวลานั้นความเป็นทิพย์ของท่านเมื่อก่อนหน้านั้นท่านจะไม่เห็นภาพพระนิพพานเลย เห็นเฉพาะตั้งแต่สวรรค์ไปถึงพรหม พอจิตเข้าถึงโคตรภูญาณจะสามารถเห็นนิพพานได้ชัดเจนแจ่มใสมาก สำหรับท่านที่ได้ปัญญา ยังไม่เข้าเขตพระโสดาบันท่านไม่สามารถจะเข้าเขตนิพพานได้ อย่างเก่งก็ไปถึงพรหมชั้นที่สิบหกหรือรูปพรหม พอกำลังใจเข้าถึงพระโสดาบันเข้าเขตพระนิพพานได้สบาย แล้วก็สำหรับท่านที่บอกว่านิพพานไปไม่ได้เห็นไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของคนที่มีกิเลสหนา ถ้ากิเลสหนามันบังใจจิตสกปรกไม่สามารถจะไปได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย หวังว่าท่านทั้งหลายคงไม่สงสัยในอารมณ์ของท่าน เวลานี้มองดูเส้นของนาฬิกาบอกหมดเวลาพอดีก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี